วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ ได้จัดให้มีการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล แทนตำแหน่งที่ว่างเนื่องจากเสียชีวิต และเลือกสมาชิกสภาตำบลหมู่ที่ 1 บ้านโพนค้อ แทนตำแหน่งที่ว่างเนื่องจากลาออก ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายอนุสรณ์ พลราชม ผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลข 1 ชนะการเลือกตั้งได้ 1,573 คะแนน ส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลข 2 นายอภิชัย ธนคำดี ได้ 1,264 คะแนน ในส่วนผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลหมู่ที่ 1 บ้านโพนค้อ ผลปรากฏว่า นายอินทวา พลราชม ผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลข 1 ชนะการเลือกตั้งได้ 228 คะแนน ส่วนผู้สมัครรับเลือกตั้งหมายเลข 2 นายวีระชัย ธนคำดี ได้ 147 คะแนน ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในครั้งนี้ มีผู้มาใช้สิทธิ์ 2,936 คน คิดเป็นร้อยละ 67.37 บัตรเสีย 64 บัตร คิดเป็นร้อยละ 2.18 บัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน 35 บัตร คิดเป็นร้อยละ 1.19